สวัสดีครับ ผมปราโมทฤทธิ์ธำรงกุลนะครับดีแคส Aumpher mueangphetchabun นะครับ วันนี้เราได้มีโอกาสมาเยี่ยมชมนะครับ ศูนย์สร้างพลังแห่งความพอเพียงประจำตำบลห้วยใหญ่นะครับ ซึ่งเราจะมาทำความรู้จักสถานที่แห่งนี้ว่ามีนะครับ การ บูรณาการทำงานและผลิตภัณฑ์อะไรกันบ้าง ก่อนอื่นนั้นอยากให้ท่านได้รู้จักท่านประธานศูนย์นะครับ มาพบกับท่านได้เลยครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะ ดิฉันเนี่ย นางโนเรียนรักอยู่นะคะ เป็นประธานกลุ่มพัฒนาสตรีอาชีพครอบครัวนะคะ สถานที่ตั้งก็หนึ่งห้าเจ็ดหมู่สิบเอ็ดบ้านสแกงามใต้ตำบลห้วยใหญ่ Aumpher mueangphetchabun นะคะ
ครับในช่วงนี้นะครับเราได้เข้ามาสู่ภายในศูนย์การเรียนรู้ในตำบลห้วยใหญ่นะครับ ก่อนอื่นที่เราจะได้พาท่านผู้ชมนะครับไปเยี่ยมชมผลิตภัณฑ์และ สินค้าภายในศูนย์การเรียนรู้แห่งนี้ครับครับท่านประธานศูนย์ว่าที่มาหรือวัตถุประสงค์ในการก่อตั้งกลุ่มหรือศูนย์การเรียนรู้แห่งนี้เนี่ยมีที่มาอย่างไรครับ
อ๋อ เดิมก็จะ ที่มาก็จะเป็นศูนย์เอกศนมาแนะนำ
ครับ ครับ
ทำสินค้าแล้วก็ เลย เพื่อจะได้เอาไปต่อยอด
ครับ
เห็นว่าสินค้าที่ทำเนี่ยดีมีประโยชน์ จะมีเป็นรายได้ กับไอชุมชนเราผลิตภัณฑ์นะคะ จากเครือข่ายกลุ่มแม่บ้านของเราค่ะ เป็นมะม่วงแช่อิ่มค่ะ
ครับ
ก็มี น้ำพริกค่ะ น้ำพริกแปรรูปเป็นน้ำพริกปลาร้าหรือว่าน้ำพริกหมูสับ น้ำพริกหวานค่ะ ส่วนนี้เป็นมะขามค่ะ มะขามแปรรูปเป็นมะขามกวนใส่มะพร้าวอ่อน แล้วก็แบบไม่ใส่มะพร้าวค่ะ ก็สามารถจำหน่ายและมีรายได้เข้ากลุ่มเหมือนกันค่ะ
ครับ
ค่ะ
วันนี้อยากจะสอบถามว่าที่ทำอยู่นี่คือ ตะกร้าอะไรครับเนี่ย
ตะกร้าเชือกมัดฟางค่ะ
ตะกร้าเชือกมักฟางนะครับ
มัดฟาง
ปกติปกติแล้วเนี่ยต้องใช้เวลาต่อต่อไปเท่าไหร่ประมาณกี่วัน
ประมาณหนึ่งอาทิตย์ค่ะ
หนึ่งอาทิตย์นะฮะ
ค่ะ
แล้วตรงนี้ใช้การเรียนรู้มาจากที่ไหนครับ
มีอาจารย์มาสอนค่ะ
อาจารย์มาสอน
ค่ะ
แล้วเรา
ที่
แล้วเรามีลวดลายในการถัก หลายรูปแบบไหมครับ
มีหลายรูปแบบค่ะ อยู่ที่ว่า
แล้ว
บางทีก็อยู่ที่ลูกค้าสั่งออร์เดอร์ว่าอยากได้ลายนี้ลายนี้ค่ะ
ครับ
เราจะมีลายให้ลูกค้าดูค่ะ
ครับแล้วกลุ่มลูกค้าส่วนใหญ่ที่มาอุดหนุน จะเป็น กลุ่มไหนครับ
ส่วนมากก็
ผู้สูงวัยหรือว่าวัยรุ่นนะ
ค่ะ จะเป็นสูงวัยค่ะ
ครับ
เพราะว่าจะเอาไป ใส่ ใส่ของไปวัดน่ะค่ะใส่บาตร
ครับ แล้วอายุการใช้งานโดยโดย โดยมาตรฐานนี่ใช้ใช้งานได้ดีนะฮะประมาณ เท่าไหร่
นานค่ะ
นานอยู่นะครับ
ค่ะ อยู่ที่เราดูแลรักษาด้วยค่ะ
ครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วมีรูปแบบที่นอกเหนือจากที่เป็นแบบนี้แล้วมีใช้วัสดุอื่นในการสานไหมฮะ
มีค่ะ อยู่ด้านบน
อ๋อมีด้านบนเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปชม ผลิตภัณฑ์ที่สานตะกร้านะครับ นอกเหนือจากที่ กลุ่มแม่บ้านได้ทำอยู่ตรงนี้นะครับ อีกหลายๆรูปแบบด้วยกันครับเชิญครับ ครับท่านผู้ชมครับ นี่คือ อีกส่วนหนึ่งนะครับที่เป็นแปลง ปลูกพืชผักนะครับ ซึ่งมีอยู่ในบริเวณศูนย์การเรียนรู้นะครับของตำบลห้วยใหญ่ด้วย ผมอยากจะสอบถามท่านประธานศูนย์ว่าผักชนิดนี้ชื่ออะไรฮะ
บ้าน บ้านเราเรียกผักกูดค่ะ
ผักกูดนะครับ แล้วที่เรามีการปลูกอยู่นี้เนี่ยมีเนื้อที่ประมาณเท่าไหร่ครับ
ประมาณสองงานค่ะ
ประมาณสองงาน แล้วมีรายได้
มีราย
ให้กับสมาชิกหรือของกลุ่มเราอย่างไรฮะ
วันนี้ก็มีรายได้เป็นรายได้ประจำวันทุกวันค่ะ
ประจำวันทุกวันเลยทุกวันนะครับ ขายกันขายหรือจำหน่ายกันยังไงครับ
ขาย มีจะมีพ่อค้ามารับ
มารับ
มารับค่ะ จะขายเป็นกำ
ไปขายเป็นกรรม
ทำกำ ส่ง วันนึงเก็บประมาณได้ แปดสิบถึงร้อยกำ
ครับศูนย์ครับนอกจากที่เราได้มีทำแปลงปลูกที่ในศูนย์การเรียนรู้เราแล้วนะครับ ยังมีชาวบ้านหรือผู้ที่สนใจเนี่ยนำออกไปขยายผลนำไปปลูกในครัวเรือนในพื้นที่นะครับ อีกเพิ่มเติมไหมครับ
มีค่ะ ปลูกประมาณหนึ่งเดือนค่ะ หนึ่งเดือนก็จะเริ่มเก็บ แล้วก็เขาก็จะ โตขึ้นมาแบบขยายพันธุ์ของเขาเอง
ครับ ครับ
ค่ะ
แล้วเมนูที่ อ่าเป็นที่นิยมของคนในพื้นที่และต่างพื้นที่เกี่ยวกับผักผักกูดเนี่ยฮะส่วนส่วนใหญ่จะเหมาะเป็นในทางไหนครับ
เป็นในทางเขาจะเอามันทำประโยชน์ได้หลายอย่างนะคะ มียำ
ครับ
มียำแล้วก็ไปผัดน้ำมัน
ครับ
ค่ะ รสชาติก็จะอร่อยค่ะ
ออร่อยนะฮะอ๋อ
อร่อยมากเลยค่ะ